สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับวันนี้เรามาตามคําเรียกร้องนะครับสําหรับท่านที่ใช้มอเตอร์ปั๊มชักหรือว่ามอเตอร์ที่จะเอาไปฉุดกําลังแรงๆนะครับที่อยากจะใช้กับไฟ12โวลต์นะครับตอนนี้เราก็มีมาแล้วนะครับเป็นมอเตอร์24โวลต์ตัวเก่านะครับ24โวลต์ติดมูเล่ล่อง A นะครับขนาด3นิ้วนะครับ ก็เราก็มี12ว้ลนะครับรุ่น12วนัลตัวนี้จะเป็น12วัลนะครับ12วัล12ว้ลล่องเอนะครับความเร็วรอบก็เ,เราเตัวมอ,ตอมอเตอร์จะหมุนอยู่ประมาณ3,000 3,300รอบนะครับทด1ต่อ16นะครับมอเตอร์หมุน1รอบหมุน16รอบมูเลจะหมุน1รอบนะครับ1ต่อ16 เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ประมาณ3าล้อสี0รอรอบนะครับตัวนี้จะหมุนที่12วนอยู่ที่400รอบสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับมอเตอร์ขนาด12วน400รอรอบนะครับเป็นมอเตอร์เกียร์มอเตอร์เกียร์มอเตอร์เฟื่องทดนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อสั่งเข้ามาได้นะครับเราต้องสั่งเท่านั้นนะครับมีไว้บริการสำหรับสมาชิกกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระ นะครับการที่สนใจก็สั่งเข้ามาเราจะไม่ได้ขายทั่วไปนะครับนี่นะครับเราใช้ต้องใช้แบตร้อยแอมขึ้นไปนะครับถ้าจะใช้กับ12โวลต์นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้แบตลูกเล็กขนาดนี้นะครับไม่เกิน10นาทีนะครับหมดถ้า12โวลต์ร้อแอมก็ จะได้นานนะครับกินไฟอยู่ประมาณ32แอมป์นะครับ32แอมป์เวลาออกกำลังเต็มที่นะครับ32แอมป์ให้ความเร็วได้2 400รอบต่อน,นาที250วัตต์นะครับตัวนี้าสามารถออกแรงยกน้ำหนักได้ประมาณ300กิโลกร,รัมนะครับไม่เกิน300กิโล แล้วเรท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเข้ามาดูในเว็บก่อนนะครับดูในเว็บไซต์ดูในเว็บบล็อกของเราก่อนดูแคตตาล็อกดูตัวที่ต้องการแล้วก็สั่งซื้อนะครับเราไม่ได้ให้คำปรึกษาว่าจะเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างนะครับท่านก็ดูรอบดูกําลังของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเองนะครับแล้วก็ตัดสินใจซื้อไปใช้สั่งไปใช้นะครับเพราะว่าถ้าเราแนะนําให้ว่าต้องใช้รุ่นนะั้นรุ่นนี้แล้วปรากฏว่า พอท่านเอาไปใช้แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะเอาไปใช้แบบไหนบ้างเราก็ต้องรับผิดชอบตลอดเวลานะครับเราก็รับผิดชอบเฉพาะกําลังมันนะครับก็คือกําลังสามร้อยสี300่ร้อยรอบก็คือ400รอบนะครับกําลังยกได้300กิโลกร,รมัมก็คือยกได้300กิโลกร,รัมนะครับถ้าน้อยกว่านี้หรือต่ากว่านี้หรือก็หรือกินไฟมีปัญหาออกนอก จากที่เราได้ระบุไว้ตรงนั้นเราก็รับผิดชอบรับประกันนะครับแต่ถ้าจเจ้าไปใช้เพื่องานของท่านแล้วมันไม่เหมาะสมมันอะไรงี้ท่านต้องรับผิดชอบเองไม่ใช่เราจะต้องไปรับผิดชอบให้เพราะว่ามอเตอร์250วัตต์ก็คือกำลัง250วัตต์ความเร็วสา่า400รอบก็คือ400รอบนะครับออกยกกำลังได้ไม่เกิน300กิโลก็คือไม่เกิน300กิโลนะครับ กินกำลังไฟอยู่ที่ไม่เกิน3 2แอมป์นะครับเราก็ควรจะให้อยู่ที่ไม่เกิน3 2แอมป์เราก็ควรจะใส่ฟิวสัก30แอมป์นะครับหรือเต็มที่ก็คือไม่เกิน35แอมป์ฟิวจะขาดก่อนหรือเบรกเกอร์ใส่เบรกเกอร์ไว้เบรกเกอร์ก็จะตัดก่อนนะครับเพราะถ้ากินกําลังเกินกว่านี้ก็คือมอเตอร์ไหม้ถ้ามอเตอร์ไหม้ก็คือเราก็ไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้รับประกันตรงนั้นนะครับ เราต้องไปดูในเงื่อนไขของการประกันนะครับแล้วก็ดูคุณลักษณะของเทคนิคของของอุปกรณ์แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเข้ามาดูในเว็บไซต์ก่อนแล้วค่อยโทรมาสั่งซื้อหรือว่าไลน์มาสั่งซื้อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ